กงสีGossipPodcast คุยซุบซิบปัญหาธุรกิจครอบครัว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กงสี Gossip กับผมกวางเสสินันท์ครับ
ครับกับพี่ปิ๊กทัศภาคเลิศเสวตพงศ์ครับสวัสดีครับกวาง
สวัสดีครับพี่ปิ๊ก
เป็นไงบ้างครับกวางเฮ้ยต้อง <laughs> ต้องคุยก่อนเลยว่ารายการของเรานี้ได้รับ feedback ดีมากนะครับก็ต้องอ่าดีมากก็ต้องขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับมี
อ๋อจริงเหรอฮะ โอ้
inbox เข้ามามีพี่ก็เข้าไปดูในคอมเมนต์ทุกอันที่ที่ลงนะครับก็
ขอบคุณมากเลยครับ
เออรู้สึกดีใจที่รายการเราเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่กำลังอยู่ในช่วงเข้าไปรับสืบทอดธุรกิจครอบครัวนะครับแล้วเขาคุยหนังสือของกวางนิดนึงเป็นไงหนังสือทำที่บ้าน
เอ่อหนังสือตอนนี้เหรอครับก็ยอดขายก็โอเคนะครับ
อืม
ก็ก็ออกมาแล้วแล้วก็ขึ้น best seller บ้าง
อ่า
ใช่ครับก็แสดงว่าปัญหาเนี่ยเออมันเป็นปัญหาที่ใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่
มีคนตอบรับค่อนข้างดีเลยครับอ่า
ใหญ่มันเป็นปัญหาที่ต้องใช้คำว่าเราเพิ่งจะกล้าเอาขึ้นเอาขึ้นมันมาคุยในภาพใหญ่ในสื่อเพราะเมื่อก่อนมันจะเป็นมันจะเป็นวงแบบลูกไปคุยกันเอง
ใช่ใช่ครับ มันเหมือนเป็น อ่าใช่ใช่ครับ <chuckles>
เออนัดนัดกินข้าวกันแล้วเอ้ยที่บ้านเป็นยังไงบ้านเธอเป็นไงบ้านเราเป็นไงบ้านนายเป็นไงแล้วมันไม่เคยออกมาสู่ในวงที่เรียกว่าองค์ความรู้ในการช่วยกันแก้ปัญหานั่นน่ะมันไม่เคยถูกยกขึ้นมาให้คนอื่นได้รู้
เนาะ
พอเรายกขึ้นมาปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมีคนอื่นเหมือนกันนะที่มีปัญหาแบบนี้เราไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจลูกค้าของพ่อแม่ไม่ให้การยอมรับเราปัญหาพวกนี้มันเป็นพี่แชร์ก็มันเป็น
ใช่ใช่ครับ
common issue ของคนที่ทำธุรกิจครอบครัวจริงๆ
ใช่ใช่ครับแล้วทีนี้พอพอเราพอเรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้แค่เราเว้ยที่เจอปัญหานี้คนเดียวอะครับพอรู้สึกว่าเออเราจะรู้สึกปกติมากขึ้นเราจะไม่รู้สึก suffer มากมากขนาดนั้นนะครับใช่
อ่าอ่าเราเราเราไม่จิตตก
เรารู้สึกว่าเออเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีเพื่อนคนอื่นก็เจอนี่หว่าเรารู้สึกว่าปัญหามันเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็จะสามารถจัดการกับมันได้ง่ายมากขึ้นนะครับ
อืม อืม ใช่ใช่นี่จริงเพราะว่าวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยวครับเราจะมีกำลังใจที่จะคิดหาทางแก้
โอ้โฮคมมากครับ
แต่ถ้าวันแต่ถ้าวันนี้คุณหงอยเหงาเศร้าอยู่คนเดียวแล้วหาทางออกไม่ได้เนี่ยโมเมนต์นั้นคุณคิดอะไรก็คิดไม่ออกนะแล้วมันจะกลายเป็นว่า
อา
คุณจะมองความปรารถนาดีความห่วงใยของทุกคนรอบตัวมองไม่เห็นจริงๆมันจะผ่านทะเลาะกันไปหมดอะ
จริงครับจริง ใช่แล้วมันจะโอ้มันจะแล้วมันจะแย่ไปกับตัวตัวตัวธุรกิจด้วยเนาะ
มันยิ่งแย่สถานการณ์มันยิ่งแย่เออ อ่าวันนี้กวางมาคุยกันเรื่องอะไรครับ
กวางอยากมาชวนพี่ปิ๊กคุยเกี่ยวกับเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของธุรกิจครอบครัวเลยครับนั่นก็คือเรื่องของผลตอบแทนเนาะมันคงไม่มีใครบนโลกนี้หรอกใช่ไหมครับว่าที่แบบมาทำงานแล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากได้ผลตอบแทนนะครับแต่ทีนี้กับธุรกิจครอบครัวมันจะมีความยากบางอย่างอยู่ครับคือบางครั้งเราไม่สามารถพูดกันตรงๆได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเกิดมีใครสักคนพูดขึ้นมาเฮ้ยคุณทำไมเห็นแก่เงินล่ะหรืออะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม
นึกออกไหมครับอ่านั่นแหละครับทีเนี้ยปัญหาเรื่องนี้มันเป็นกวางว่ามันคือสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้หลายๆครอบครัวต้องแตกหักกันนะครับ
ใช่ใช่ อืมอืม
และบางครอบครัวถึงขั้นฟ้องร้องดำเนินคดีกันเองภายในครอบครัวด้วยครับ
อืม
ก็เลยอยากจะมาชวนพี่ปิ๊กคุยครับว่าเรื่องของผลตอบแทนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนเงินปันผลหุ้นส่วนเนี่ยธุรกิจครอบครัวมันควรจะจัดสรรกันยังไงอะครับ
อืมอ่ะพี่แบ่งเป็นสองส่วนก่อนแล้วเอาส่วนที่ง่ายก่อน
ครับ
ก็คือเงินเดือนนะค่าตอบแทน
ครับ
จากการทำงานพี่ใช้คำนี้นะครับ คือเงินเดือนค่าตอบแทนเหมือนมันจะเทียบง่ายเพราะว่าเหมือนให้มองตัวเราเหมือนเราไปทำงานข้างนอกอ่ะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่แค่สองส่วนก็คือคุณได้เงินเดือนกับได้โบนัส
ใช่ ใช่ครับ
อ่านะภาพนี้มันง่ายสุดเลย
มันก็จะมีสวัสดิการเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้างอันนั้นไม่
อ่าอันเนี้ยอ่าอันเนี้ยพี่มองแบบในในมุมของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก่อนก็คือวันนี้ก็น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก่อน
ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นกงสีอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าวันนี้ลูกหลานของเราคนนึงจะกลับเข้ามาทำงานนะครับเกณฑ์ในการที่จะให้ค่าตอบแทนกับลูกหลานคนนี้คือถ้ามีคนอื่นที่เข้ามาทำตำแหน่งเนี้ยแต่เขาไม่ใช่
ครับ
Family Member เราเนี่ย
ครับ
แล้วมีความสามารถเท่ากันเลยนะเพียงแต่เขาตัดนามสกุลเขาออกเนี่ยคุณจะให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่
ครับ อา นึกออกเลยครับ
คนคนนั้นเนี่ยต้องได้เท่ากัน
ใช่ ใช่ครับ
อ่าไม่มากไม่น้อยกว่านะครับถือว่าคุณสวัสดิการทุกอย่างต้องเท่ากันนะครับคำว่าสวัสดิการของพี่เนี่ยครอบคลุมไปถึงเรื่องทางกฎหมายด้วย
อืม
ฉะนั้นหมายความว่าวันนี้สมมติกวางจะกลับเข้าไปทำงานที่ที่บ้านชื่อกวางจะต้องเป็นพนักงานบริษัทกวางจะต้องได้รับประกันสังคมกวางจะต้องได้รับประกันสุขภาพอะไรทุกอย่างที่เหมือนกับพนักงานคนอื่นได้รับทุกประการ
ใช่ใช่ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
นั่นคือข้อแรกสองคืออัตราค่าจ้างจะต้องได้เท่ากับถ้าวันนี้จ้างคนอื่นที่ไม่ใช่กวาง
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกวางก็ได้รับคำตอบว่าอ๋อเราได้คำนี้เพราะว่าเนี่ยคือภาษาที่เขาเรียกเรทตลาดอะ market rate อะไรเงี้ย
อา ใช่ ใช่ครับ
ก็กวางจบมาปริญญาโทสาขาการตลาดประสบการณ์สามปีอย่างเงี้ยตลาดจ้างอยู่เท่าไหร่บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า อันเนี้ย
คุยกันได้
มันคุยกันได้แต่คุณต้องมีเกณฑ์ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
พ่อแม่ต้องมีเกณฑ์ในการอธิบายลูกว่าถ้าลูกไม่ทำไม่เป็นไรพ่อจ้างคนอื่นนะ
อืม
ถ้าลูกทำลูกต้องได้เท่านี้
ครับ
นั่นคือ part ของความเป็นพนักงานบริษัท
หมายความว่าเราต้อง recruit จากเหตุผลเรื่องของธุรกิจ
ใช่เราจ้างธุรกิจด้วยความสามารถของคนไง
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็ต้องให้ค่าตอบแทนเขาตามความสามารถของเขา
ดังนั้นมันจะมีวิธีคิดที่เด็ก ๆ ทายาทหลาย ๆ คนตั้งคำถามกับผู้ใหญ่เนาะ ผู้ใหญ่เขาจะชอบมีวิธีคิดประมาณว่าแบบ
อืมอืม
เฮ้ย ไม่อยากให้รู้สึกว่าแบบรับลูกเข้ามา สอง คน ลูกหลานเข้ามา สอง คน
อืม
อยากให้รู้สึก ลูกหลานรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นธรรมเว้ย เราแฟร์เว้ย ให้เงินเดือนเท่ากันไปเลย โดยที่ไม่ได้มองถึงเรื่องแบบว่าหน้าที่คนนี้รับผิดชอบอะไร
อืมอืม อืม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 
คนนี้มีความสามารถเรื่องอะไรครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะครับ นอกจากมันจะยังไม่เป็นธรรมแล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันยังเป็นการดูถูกความสามารถของลูกหลานด้วยเนาะ
ใช่
ว่าแบบ ใช่ไหม
ใช่
ว่าแบบเขาจะแบบ เฮ้ย เรารับผิดชอบเยอะกว่า ทำไมเราได้เงินเดือนน้อยกว่าวะ อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม คือจริงๆแล้วตำแหน่งงานทุกตำแหน่งงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวหรือธุรกิจข้างนอกเงินเดือนแต่ละสาขาอาชีพไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
อันนี้คือความจริงที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก่อนฉะนั้นตัวคุณลูกทั้งสองหรือสามคนเนี่ยก็จะต้องยอมรับความจริงนี้เหมือนกันแต่บางสาขาอาชีพเนี่ยแม้เงินเดือนมันจะไม่ได้มากแต่พอดีมันเป็นงานที่คนแทนไม่ค่อยได้
ใช่ อ
หรือไม่ค่อยมีใครอยากเปลี่ยน
ื ม ใช่ครับ
ในขณะที่บางสาขาอาจจะดูรายได้หวือหวาแต่เฮ้ยต้องบอกว่าคุณถูกเปลี่ยนได้ง่ายนะอย่างวันนี้ครับพี่ยกตัวอย่างง่ายเอาตัวพี่เลยก็ได้แล้วสมัยก่อนพี่ทำงานเริ่มต้นงานของพี่เป็นตำแหน่งพนักงานขาย
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าพอดีพี่ใช้วุฒิปริญญาโทพี่เข้างานในตำแหน่ง management trainee
ครับ
มาเรียนอัตราเรียนมันก็เลยสูงกว่าคนอื่นที่เป็นเซลล์ทั่วไปนั่นแหละ
อา
แต่ ดูผ่านมายี่สิบปียี่สิบกว่าปีวันนี้ คนที่ทำงานเป็นเซลล์แบบรุ่นพี่เนี่ยไม่เหลือเลยนะครับเลิกอาชีพหมดแล้วเพราะว่า
อ๋อ เหรอครับ
ทักษะการหาเราใช้ไม่ได้แล้วเรามีเราโดนเครื่องมือใหม่ๆเข้ามาแทนหมดแล้วมีอะไรมีนะอีคอมเมิร์ซอะไรต่างๆคือเราแทบไม่มีงานทำใช้คำได้แทบไม่มีประโยชน์กับองค์กรแล้วอะ
อา ๆ ๆครับ ๆ ครับ
ขณะที่วันเดียวกันเนี่ยมีเพื่อนพี่คนหนึ่งทำงานตำแหน่งเริ่มงานเดือนเดียวกันเลย แต่เขาทำงานสายจัดซื้อ
อา
สายจัดซื้อเนี่ยวันนั้นพี่ก็
โอ้โฮตัว ตัวหาง หัวตั้งเลยครับ
คือพี่เนี่ยนะพูดจริงพี่วันนั้นพี่บอกว่าทำงานอะไรวะคือเราก็คุยกับเพื่อนว่าเราสนิทกันทำงานอะไรเพราะวันคือนั่งคุยแต่ซัพพลายเออร์ต่อราคาค่าพรีเมียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมวันนี้มันเงินเดือนสามแสนนะ
ใช่ใช่ครับ อา โอ้โฮ
เขาทำงานสายเดียวนะครับ
ครับ
แต่ด้วยความที่ว่า experience เนี่ยเขามีอ่ะเขารู้เลยว่าถ้าซื้อของจะซื้อแก้วใบนี้ติดต่อแค่สี่รายนี้พอ
ใช่
อ่ะเรื่องนี้เป็นไม่ไอพวกหน้าใหม่เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเขาจะมีองค์ความรู้ที่คุณค่อยๆสะสมมาเพราะว่ามันสะสมได้แล้วที่สำคัญก็คืองานบางงานอย่างงานที่เป็นตำแหน่งจัดซื้ออย่างเพื่อนเพื่อนที่เขาทำเนี่ยมันขายความเป็นสิ่งที่เขาขายตัวคือ integrity นะ
อืม
เขาขายความซื่อสัตย์
ใช่ ๆ ครับ
ตลอดยี่สิบห้าปีที่เขาทำงานมาเขาไม่เคยมีข่าวไม่ดีเลยแม้แต่นิดเดียวเปลี่ยนงานมาเจ็ดที่
ครับ
สามปีโดนดูดโดนดูดตัวไปตลอด
ไปเรื่อย ๆ ใช่ไหม
ไปเรื่อยๆแล้วทำงานสายเดียวนะครับไม่เคยเปลี่ยนมาซื้อ direct บ้าง indirect บ้างคำว่า direct คือซื้อซื้อต้นทุนตรงของธุรกิจนั้นถือว่าทำถือพี่ทำร้านอาหาร
ครับ
direct ของพี่คือของสด
ครับ
อ่าแต่ถ้าพี่ทำอ่าร้านที่ทำโรงพิมพ์ direct พี่เป็นค่ากระดาษ
อา
อ่าอะไรเงี้ยคือเขาทำทั้ง
ครับ
indirect ทั้ง indirect
ครับ
เนี่ยสลับไปสลับมาอย่างนี้แต่วิธีการขั้นตอนทักษะการต่อรองการเปรียบเทียบราคาการมีลูกล่อลูกชนให้กับซัพพลายเออร์ยอมปล่อยดีลที่ดีกว่าออกมาอย่างเงี้ย
ครับ
คนอื่นแทนไม่ได้ เอ ไอ ก็แทนไม่ได้
ใช่ ๆ ๆ
ถ้าคุณโอเคต่อวันนี้กวางบอกว่ากวางมี เอ ไอ ในการ sourcing supplier ใช่ไหมครับแต่กวางจะมาซื้อของสิบล้านสมมติอย่างเงี้ย
อืม
จากซัพพลายเออร์แบบไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เนาะ มันก็ไม่กล้าใช่ไหมเพราะมัน
ทำใจยากเหมือนกันนะเออมัน
เพราะเวลามันซื้อของมันซื้อกับคนใช่ไหม
เออมันทำใจยากเหมือนกันนะมันไม่ได้บอกมันไม่ดีนะแต่มันทำใจยากนิดนึง
อา ใช่ ๆ
อ่าอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการว่างานบางงานนะครับลูกทุกคนจะต้องเข้าใจว่างานบางงานใช้เวลา
ใช่
แต่ถ้าคุณเข้าไปได้แล้วคุณจะอยู่ตรงนั้นได้แบบคุณจะกลายเป็นหัวใจหลักวันนี้คุณอาจจะไม่หวือหวาในเรื่องเงิน
ครับ
แต่งานคุณจะไม่ pressure นะ
อืมใช่เลย
พี่เทียบกันนะพี่พี่เป็นเซลล์เพื่อนพี่จัดซื้อจัดซื้อไม่เคยมี pressure เรื่องตัวเลขนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ pressure ขนาดที่ว่าออกไปขับรถร้อนแดดร้อนโดนลูกค้าด่าเช็คเด้งตามอะไรคือความวุ่นวายคนละแบบเลยเพราะว่างานเขาอาศัยความวุ่นวายน้อยกว่า
<chuckles> เออ ๆๆ ใช่ครับ
เขาก็เลยอาจจะมีรายได้ที่น้อยกว่าไง
อืม
เพราะฉะนั้นรายได้จึงเป็นสิ่งที่พี่อยากจะแนะนำน้องๆก็คือเรื่องรายได้ขอให้เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเอามาตัดสินว่าเราควรจะทำธุรกิจครอบครัวหรือเปล่า
เห็นด้วยครับ
แม้ว่ามันจะดูน้อยมากก็ตามแต่เราเรามักจะตัดสินเพราะอะไรครับเราชอบเอารายได้เราไปเทียบกับเพื่อนไง
ใช่ ๆ แล้วบางทีเรา เราก็เอารายได้ของเราที่เคย เคยได้กับกับ
จากที่อื่นมา
กับบริษัทใหญ่ ๆเนาะ
เออเออ
มาเทียบกับที่ ที่พ่อแม่จะให้เรา อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
ใช่ แต่สุดท้ายแล้วกวางว่าปลายทางแล้ว การกลับมาช่วยธุรกิจครอบครัวมันอาจจะดีกว่าก็ได้ครับ กับการไปทำงานข้างนอกเนาะ
อืม
แล้วก็กับผู้ใหญ่ก็เหมือนกันครับ ควรจะเลือกให้เงินเดือนลูกจากเรตของตลาดเช่นกัน
อืมใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะตอบลูกไม่ได้ทำไมเขาได้แค่นี้
ใช่
อืม ก็ถ้าลูกๆไม่ไม่ยอมรับ คุณพ่อแม่ก็ไม่เป็นไรเขาไปหางานที่อื่น
อืมใช่ครับ
แล้วถ้าได้มากกว่านี้ happy ก็ก็ก็ไปทำหรือได้แบบเรียกว่าไงนะได้สัญญาจ้างมาแล้วมามาแบบเนี่ยพ่อผมได้แล้วนะ
ครับ อา <chuckles> ครับ
rate เท่านี้พ่อจะสู้หรือเปล่า
อา
อันนั้นก็เป็นอีก challenge หนึ่งนะแต่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนไง
ใช่ ๆ ใช่ครับ
คุณจะมาได้ลอยๆไม่ได้
ครับ
อ่า
เนาะ แล้วก็ต้องให้จากเหตุผลเรื่องธุรกิจ ไม่ใช่ความแฟร์
อืม
ที่รู้สึกว่าอยากให้ลูกทุกคนได้เท่ากัน
มันมีคำพูดหนึ่งที่พี่อยากจะฝากทุกคนเลยธุรกิจไม่มีประชาธิปไตยนะครับ
โอ้
ธุรกิจไม่มีการว่าคุณหุ้นสี่คนคนละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณจะบริหารงานได้นะครับธุรกิจไม่มีประชาธิปไตย
ใช่ครับ
ธุรกิจคือต้องมีเจ้าภาพหลัก
ใช่
ต้องมีตัวหลักคนที่ดำเนินเรื่องดำเนินกำหนดทิศทางหลัก
ครับ
คนทำงานหนักได้ผลตอบแทนมากคนอื่นเรื่องปกติ
ใช่ มันเป็นเรื่องปกติ
เออเราเราคิดว่าลูกสี่คนต้องได้เงินเดือนเท่ากันไม่ได้เพราะว่า
มันไม่ได้อยู่แล้วครับ
คนที่ทำงานน้อย
ใช่
จะทำให้คนทำงานมากรู้สึก
ใช่ แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกอึดอัด
แบบว่า
แล้วเขาก็วันหนึ่งเขาก็จะออกไป
แต่เขาจะทำทำไม เอออย่างเงี้ยครับ
มันคือการผลัก ผลักทายาทออกไปจากธุรกิจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราไม่แฟร์ในเรื่องนี้
อืม แล้วสิ่งที่ดีที่สุด ที่มันจะลากมาถึงเรื่องผลตอบแทนอีกเรื่องที่จะอธิบายให้ให้ทุกคนฟังก็คือนอกจากค่าตอบแทนเรื่องเงินเดือนโบนัสอะไรแล้วเนี่ย
ครับ
มาเป็นค่าตอบแทนคือในเรื่องของการฐานะการเป็นสมาชิกครอบครัว
ยังไงครับพี่?
ก็คือคุณไม่ต้องทำงานไงแต่คุณได้รับค่าจ้างของการเป็นสมาชิกครอบครัวแล้วก็อยู่เฉย
อืม เหมือนเงิน เงินกงสี อย่างงี้เปล่าครับ?
ๆเออคือเขาจะให้กันส่วนมากที่เห็นบ่อยๆเลยนะเยอะเลยเนี่ยคือพวกเขยสะใภ้
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ ครับ
ให้ในฐานะเธอเป็นเขยหรือสะใภ้เงินเดือนอ่าเดือนเท่านี้นะแต่ห้ามยุ่ง
อ๋อ
ให้แค่ให้เขาเรียกค่าอยู่เฉยๆค่าห้ามมีส่วนร่วมไม่มีสิทธิ์โหวตไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่นี่คือค่าค่าเนี่ยค่าตอบแทนของการเป็นสมาชิกครอบครัวเพราะหากคุณเป็นเข้ามาแล้วนี่คุณก็คือส่วนหนึ่งของเราเราก็ให้เกียรติคุณนะแต่ว่าอย่ามาเพิ่มความยุ่งยาก
<laughs> ครับ ครับ
อ่าก็ให้ไปแล้วก็อยู่เฉยไม่ต้องมายุ่ง
ครับ
อ่านะครับถ้าคุณจะอะไรยุ่งแล้วก็ตามคุณผ่านคู่สมรสคุณเข้ามา
ใช่ๆ
ไม่ใช่คุณลุยเข้ามาด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ
อาๆๆ นึกออกครับ
อีกงานที่เราจะให้ค่าตอบแทนกับลูกหลานได้ก็คือการให้เป็นหุ้น
ใช่ครับ
หุ้นแล้วรอปันผล
อืม ครับ
อ่าหุ้นเนี่ยการเป็นหุ้นก็คือคุณมีสิทธิ์โหวตคุณมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่คุณไม่สามารถเข้าไปบริหารได้
ใช่จะมาเข้า
มันจะเหมือนวงกลมที่วางที่กวางพูดอ่ะคือมีเสียงโหวตนะ
อาๆ ครับ
แต่ถ้าผลโหวตส่วนใหญ่ไม่ได้ไปในทางเดียวกับคุณคุณต้องยอมรับจบแต่คุณมีสิทธิ์โหวต
คุณก็ต้องยอมรับใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วคุณก็ได้รับปันผลจากการอ่าจากผลการดำเนินงานของธุรกิจที่บ้านไป
ใช่ใช่ครับ มันอาจจะมีเงิน เช่น เบี้ยประชุมอะไรบ้าง ก็ ก็ ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ
อ่าอันนั้นคืออ่าซึ่งอันเนี้ยมันควรจะถูกกำหนดไว้แล้วว่า ถ้ามีการประชุมปีหนึ่งอ่ะสมมติสองครั้งหรือสี่ครั้งนะแล้วแต่จะเป็นครึ่งปีหรือประจำไตรมาสคนที่เข้ามาประชุมก็จะได้เบี้ยประชุมไปครั้งหนึ่งก็แล้วแต่กำหนด
ครับ อืม ครับ กองว่าพูดถึงเรื่องหุ้นเนี่ย กองว่าเรื่องใหญ่มากเลยครับกองรู้สึกว่าเรื่องหุ้นอะ
อืมอืม
อา ไอ้ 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 ไอ้ตอนปลายแล้วเนาะ ถ้าเกิดจัดกันไว้ตั้งแต่แรกอะไว้ดีแล้วอะ ในระยะหลังทายาทรุ่นหลัง ๆ อะ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไร
อืม ใช่
แต่ แต่กับธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่อะครับ มันจะเป็นแค่สัญญาใจเนาะ ที่แบบตอนนั้นอากงพายเรือมาจากเมืองจีน ใช่ไหมมาเริ่มธุรกิจ
อืมอืม
แล้วก็มีความเชื่อว่าแบบลูกหลานคือแรงงาน ใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะดึงแรงงานเข้ามา เข้ามาทำงานในธุรกิจเนาะ แล้วก็เป็นแค่สัญญาใจ ไม่ได้มีการตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกว่าแบบใครได้หุ้น ได้หุ้นเท่าไร ใช่ไหมครับ
อืม
ในการ อย่าง อย่างพี่ปิ๊กทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ย มันจะมีคำกล่าวที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ เนาะ การจะเริ่มทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยต้องทะเลาะกันให้เสร็จก่อน
อืม
ใช่ไหมครับ ก็คือการทะเลาะเรื่อง เรื่องนี้แหละครับ เรื่องแบบว่าใครได้หุ้นเท่าไร ใครมีอำนาจ ใครเป็น ซี อี โอ ใคร ซี เอ็ม โอ ซึ่งกับธุรกิจครอบครัวไม่ได้มีเรื่องนี้ไว้ตั้งแต่แรก
อืม
พอวันหนึ่งธุรกิจมันเริ่มใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่ อืม
มันเริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เค้กมันเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะมีคนหนึ่งที่รู้สึกอึดอัดกับการทำงานแบบนี้ครับ
อืม
แล้วรู้สึกว่าไม่แฟร์เนาะ ลุกขึ้นมาพูดขึ้นมาว่าแบบ เฮ้ย ทำไม ทำไมเรา เราไม่ได้ในสิ่งที่เราควรจะได้
อืม
มันก็จะเกิดปัญหากันขึ้นนะครับ อันนี้ยังไม่รวมเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกวัฒนธรรมใช่ไหมครับ ที่แบบ
เออเออ
อา ๆ ผู้หญิง
พี่ต้องได้กว่าน้องผู้หญิงได้ได้เออเออ
อาพี่ต้องได้มากกว่าน้อง ผู้หญิงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าการจัดการหุ้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับ
ไม่ใช่จริง อืม
แล้วเราควรจะ จะเริ่มจัดการตั้งแต่วันแรกที่เราทำธุรกิจ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดธุรกิจครอบครัวดำเนินมาแล้ว จะจัดการตอนนี้ก็ ก็สายไปนะครับ มันยังสามารถจัดการได้อยู่อะครับ
อืมอืม คือเรื่องจริงๆเนี่ยต้องพูดในฐานะคนเป็นลูกนะ
ครับ
ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องจัดการในวันที่ยังมีโอกาส
ใช่ ใช่ครับ
เขาคือคนเดียวเพราะเขาเป็นคนเริ่ม
ใช่ครับ
คือพี่เห็นเยอะมากเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ต้องใช้คำว่าโชคร้ายตายก่อนเวลาอันควรอะไรอย่างเงี้ยนะกลายเป็นว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ถูกจัดการไว้อย่างเรียบร้อย
อืมใช่ๆเห็นบ่อยครับเห็นบ่อย ใช่ครับ
คือคุณมีตอนคุณมีโอกาสอะทำไมคุณไม่ทำ
ใช่
แล้วตอนที่คุณทำเนี่ยคุณทำยังไงก็ได้
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการจัดสรรมรดกหรือหุ้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยพ่อแม่ทำได้ด้วยตัวเองนะไม่ต้องปรึกษาลูกนะ
ถูกครับ
แล้วคุณใช้เขาเรียกว่าสายตาของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่คุณควรจะมองลูกออก
ครับ
ว่าลูกคนไหนเนี่ยอ่ะคนนี้ควรจะเป็นเสาหลักของธุรกิจได้นะ
ใช่
หรือคนนี้ให้หุ้นแหละเขาเป็นลูกแต่อย่ามาบริหารเลยเพราะว่าจะมาสร้างปัญหามากกว่าอะไรเงี้ยเออเนี่ยพ่อแม่จัดการได้หมดเลยแล้วพอมันถูกลงเป็นเอกสารใช่ไหมครับมีอะไรนะทนายรับรองลายเซ็นอะไรทุกอย่างขั้นตอนพวกนี้ลูกต้องรับสภาพนะครับไม่มีหืออือแล้วลูกจะมาคัดค้านไม่ได้เลย
<chuckles> ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกครับ
แต่วันที่มันจะทะเลาะกันเพราะว่าตามกฎหมายคือถ้าวันที่คุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตปุ๊บเนี่ยแล้วไม่มีการจัดการมันจะกลายเป็นหารเท่าไง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ไอ้วันที่นรกคือวันนี้แหละ
ครับ แล้วก็ว่าการจัดการไว้ก่อนมันดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าเรา
อืม
เรามีโอกาสในการพูดในการอธิบายว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนี้
ถูกต้อง
กลับกันถ้าเกิดว่าเรา เราสมมุติเรา เราเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
เราทิ้งพินัยกรรมไว้แค่แผ่นเดียวเนี่ยครับ นึกออกไหมครับ
อืม
เราไม่มีโอกาสมาพูดมาอธิบายนะครับ
อืม
ดังนั้นจงทำตั้งแต่วันนี้ตอนที่เรายังมีโอกาส
ใช่ ใช่แล้วต้องแฟร์ด้วยนะคือ
ใช่ครับ
มันจะมาคู่กันคือในทางเอกสารกับทางปฏิบัติหมายความว่าสมมติว่าวันนี้ พี่อ่ะกำลังจะถ่ายทอดธุรกิจให้ลูก
ครับ
สามสี่คน
ครับ
พี่ตั้งใจว่าจะให้ลูกคนเล็กสมมตินะลูกคนเล็กเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทำงานเรื่องธุรกิจเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าสองเราเห็นสองคนเขาไม่ได้สนใจทางนี้อย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยนะเห็นชัดเจนอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็ต้องสร้างเขาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเด็ก
อาใช่ๆใช่ครับอา อืม
เขาที่เขาแบบเรียนอยู่อย่างเงี้ยสมมติว่าสมมติว่ายกตัวอย่างนะกวางเป็นลูกพี่แล้วกัน
อา ครับๆ <chuckles>
พี่ที่จะต้องถูกนะกวางจะต้องรับเนี่ยเพราะว่าสมมติกวางมีพี่ชายอีกสองคนพี่ชายไม่เอาเลยคนนึงไปเล่นดนตรีคนนึงไปอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะซึ่งเขาเป็นเป็นแนวของเขาแต่กวางเนี่ยดูจะสนใจหน่อย
ครับ ครับ
พี่ก็ต้องทำให้อีกสองคนเห็นนะว่ากวางคือคนที่จะต้องไอ้นี่เพราะว่ากวางก็ต้องถูกมอบหมายทำงานเกี่ยวตรงนี้
อืม ใช่ครับ
แต่แรก
ครับผม
แต่ถ้าเกิดกวางก็ไม่เอาเหมือนกันอีกสองคนก็ไม่เอาแปลว่าพี่รู้แล้วจะไม่มีใครเอาตรงนี้แน่ๆพี่จะหาทางลงตัวเองได้เลย
หาทาง exit เลย
เช่นขาย
ขาย
เลิกปิดหรือกลับมานั่งคุยตกลงคุณจะเอายังไงเนี่ยวันถึงวันนี้เนี่ยพี่แก่ลงทุกวันทุกวัน
ใช่ ครับ ครับ
สามคนยังไม่มีแววเลยว่าจะเอาสักคนตกลงจะเอายังไง
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดบอกว่าทุกคนเนี่ยว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาปุ๊บงั้นก็พี่คือจะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วนะ
ครับ
หาพี่จะขายลูกห้ามโกรธนะตังได้มาแบ่งกันก็ว่าไปเป็นสิทธิ์ของพี่
เนาะ
ถ้าว่าคุณไม่เอาไง
ใช่ๆๆ
เราถามแล้วอ่ะแต่ปัญหาที่อย่างที่กวางพูดคือถูกครับพ่อแม่ไม่จัดการก่อนในวันที่ตัวเองยังมีโอกาส
<chuckles> ใช่ ใช่ครับ
พอจัดการแล้วเนี่ยทุกคนต้องยอมรับมันเป็นกฎหมายแล้วไงมันมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายทุกคนต้องรับแม้ว่าคุณจะไม่พอใจอย่างไรก็ตามคุณก็ต้องรับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรทิ้งไว้เลยเนาะ
อืม อืม
บางทีลูก ลูกไม่ รู้สึกไม่แฟร์ ก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันตามมาทีหลังอีก
อืมอืม
เนาะ แย่งกันอีก
แล้วฟ้องกันเนี่ยไม่หนุก
ไม่หนุกแล้วครับ
เออแล้ว
แล้วพี่น้องมันจะมองหน้ากันไม่ติดอีกเลยอะครับ
ก็แทบไม่มีโอกาสมองอีกเลยเออถ้าถ้าท่านฟ้องนะอืม
ใช่ <chuckles> ทีนี้ ทีนี้ โอเค เรื่อง เรื่องหุ้น เรื่องเงินเดือนไปแล้วเนาะ
เออ
แล้วไอ้ มันจะมีคำหนึ่ง เงินกงสี เงินครอบครัวเนี่ย มันอยู่ตรงไหนของธุรกิจครับพี่?
อืม เงินกงสีเหรอก็คือเงินที่เป็นรายได้ที่เป็นกำไรส่วนกลางนั่นแหละอืมของที่ที่ว่าจะเอามาแบ่งปันผลเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับกับเงินที่เป็นมีสองก้อนนะเงินหนึ่งส่วนที่กำไรเป็นก้อนสุดท้ายละ
ครับ ครับ
เงินส่วนหนึ่งคือก่อนหน้านั้นอ่ะบรรทัดที่เรียกว่า operating expense อ่ะ
อ๋อ ครับ
ที่ทุกทุกธุรกิจครอบครัวต้องมีการวางแผนและปีนี้จะใช้บัตเจ็ตเท่าไหร่เหมือนทำงานองค์กรเลย
ครับ
เราจะขายเท่าไหร่จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราจะลงทุนเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วขายเนี่ยจบไปละมันไม่เกี่ยวกับเงินกงสีมันเป็นรายได้ที่เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายที่จะใช้เนี่ยมันจะต้องถูกกำหนดไว้หรือควรจะกำหนดไว้ว่าคนที่จะเอาเงินตรงนี้ออกไปใช้ได้ไปใช้ด้วยสาเหตุอะไร
อานึกออกครับ
ใครใช้ใครใช้ได้บ้างและใช้ด้วยเรื่องอะไรบ้าง
ครับ ครับ
อันที่เห็นธุรกิจครอบครัวมักจะมีปัญหาเพราะว่าสมาชิกครอบครัวชอบคิดว่าเงิน
เงินในธุรกิจ
ธุรกิจเหมือนเงินในลิ้นชักพ่อ
ก็คือเงินในลิ้นชักพ่อ ก็คือเงินในครอบครัวของเรา
เออถ้ากูจะไปเปิดไปซื้อขนมเมื่อไหร่
เราอยากไป <chuckles> เราอยากไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวก็ได้ ใช่ไหมครับ เราอยากไปจ่ายค่ารถก็ได้อา
อ่า เราชอบทำอย่างนั้นเพราะเราชินแต่พอวันหนึ่งพอเราโตขึ้นมาธุรกิจมันไม่ได้มีเฉพาะเราไง
ใช่ ใช่ครับ <chuckles> ครับ
เมื่อก่อนเราเป็นร้านค้าห้องแถวห้องเดียวคนที่วิ่งเดินเดินเข้าเดินออกในบ้านเนี่ยมันคือพ่อแม่เราพี่น้องเราใช่ไหมแต่วันหนึ่งธุรกิจมันใหญ่ขึ้นคุณต้องไม่ลืมนะว่าการที่คุณไปเอาเงิน
ก็มีแค่เราใช่ครับ
operating expense ตรงนั้นออกมาเยอะๆเนี่ยมันคือโบนัสของทุกคนนะ
อื
ถูกไหมเพราะว่าโบนัสมันมาจากค่าใช้จ่ายที่น้อยที่สุดคือถ้าค่าใช้จ่ายน้อยโบนัสจะมาก
ม ใช่ใช่ครับ
เพราะโบนัสต่างกำไรอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าคุณยิ่งไปดูดดูดดูดตัวนั้นลงมาเนี่ย
มันคือเงินคนอื่น
ถ้ากับคุณไปเอาเงินคนอื่นนะ
ใช่ มันคือเงินคนอื่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เงินคนอื่นไม่ใช่เงินตัวเองเพราะเงินตัวเองของเงินที่เป็นของสมาชิกครอบครัวจริงๆคือ
ใช่ ใช่
net profit
ครับ
ที่หักจากกำไรปันผลที่หักที่เขาบอกส่วนแบ่งผู้ถือหุ้นน่ะ
ครับ
นั่นแหละคุณคุณถึงจะเอามาใช้ได้จริง ทีนี้คนที่เอามาใช้อ่ะที่บ้านต้องตั้งกฎเลยครับสมมติว่าเราชอบเจอบ่อยคือเอาเงินไปใช้ไปซื้อของใช้ที่เป็น
ใช่ๆ ส่วนตัวเนาะ
ส่วนร่วมร่วมใช้คำส่วนร่วมแล้วกัน
เออ <chuckles> ส่วนตัวก็มีครับ <chuckles>
เออนัวนัวแล้วกันซื้อซื้อรถอย่างเงี้ยอ่ะไปออกรถมาคันหนึ่ง
อา ครับ
รถคันนี้ใช้ขับส่งของที่บ้าน
ครับ
เราเองก็ขับไปเจอเพื่อนกินข้าวกับเพื่อนอ่าอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยรถเก่ามั่งเงี้ยไปซื้อรถไม่เท่าไหร่นะหนักนะไปแต่งรถด้วยอ่ะรถส่งของต้องแต่งไหม
ครับ ครับ <chuckles> ไม่ ไม่ต้องมั้งครับพี่
อ่าไม่ต้องแต่งใช่นี่โอ้โหพี่จัด
ใช่ไหมครับสรรพากรมาตรวจก็ไม่ให้อะครับ <chuckles>
เออเขาไม่ให้แล้วพี่จัดเลยครับทั้งเครื่องเสียงทั้งอะไรใช่ไหมถ้าคุณจะทำงานจริงๆถ้าลูกบอกจะซื้อรถเพื่อไปทำงานด้วยส่งของด้วยใช้ส่วนตัวด้วยถ้าบีแฟร์กับธุรกิจชื่อนั้นถ้าเอาเงินจากธุรกิจที่บ้านออกไปชื่อรถจะต้องเป็นชื่อบริษัท
ครับ
นิติบุคคลจะต้องเป็นคนซื้อเพราะแปลว่าถ้าวันหนึ่งรถคันนั้นถูกขายปุ๊บเนี่ยรายได้จากการขายจะกลับเข้าบัญชีบริษัท
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาเงินที่บ้านมาแล้วซื้อเป็นชื่อตัวเองอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้
อืมอย่างเงี้ยคือต้องมีกฎเราซื้อไปแล้วคือต้องต้องมาใช้กับธุรกิจจริงๆพิสูจน์ได้
ครับ
เออถ้าพิสูจน์ไม่ได้แล้วมันจะทำให้เราเสียความน่าเชื่อถือไง
ใช่ ใช่ครับ
พี่น้องก็มองเราไม่ดีลูกน้องก็มองเราไม่ดี
แล้วมันก็จะมีปัญหาตามมาทีหลังเยอะแยะไปหมดเลย
มันจะมีปัญหาอ้าวโห พี่ก็ยังทำเลย
ใช่อาทีนี้ก็ก็ทำบ้างแล้วเออ
อ่าผมก็ทำบ้างสิอันเนี้ยอันนี้เละเอออันนี้เละอันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้อืม
เละ แล้วสุดท้ายแล้ว เอ่อ ไอ้เรื่อง เรื่องการ เขาเรียกอะไร เรื่องผลตอบแทนเนี่ย เรา เราควรจะเริ่มยังไงครับ ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยที่บ้านเราไม่เคยมีการระบุให้ชัดเลยว่า ใครอยู่ในส่วนไหน ใครถือหุ้น ใครทำงาน ใครเป็นอะไรงี้ มันจะมาทำ ทำงาน ทำงานกันแบบมั่ว ๆ ถัว ๆกันไปอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
ช่วยเหลือกัน ดูแลกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ มัน มันต้องเริ่มยังไงครับ?
เริ่มต้นก็คือต้องกลับมาสำรวจสถานภาพทางการเงินของธุรกิจก่อน
ครับ
วันนี้เรามีรายได้เท่าไหร่
ครับผม
แล้วแปลว่าเรามีกำลังจะจ้างคนเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
คือวันนี้มันจะบอกว่ากว้าง ห้าหมื่น โฟร์เอาไว้ ห้าหมื่น แต่เฮ้ยธุรกิจขายเดือนละ สามแสน <laughs> ไม่เหลืออะไรมันไม่เหลือเออมัน
ไม่ไม่รอดนะครับ ไม่รอดอา
เริ่มจากการตั้งต้นข้อหนึ่งสำรวจสถานภาพทางการเงินของธุรกิจก่อน
ครับ
วันนี้เรามีรายได้เท่าไหร่เรามีกำไรไหมเราทำงบการเงินจริงจังหรือยังอ่ะ
ครับ
อ่าพอเราทำงบการเงินจริงจังปุ๊บโดยใส่ตัวเลขปัจจุบันเข้าไปก่อนนะเราเห็นว่าอ้าวเฮ้ยทุกวันนี้
ไม่เหลือนี่หว่า
ที่จ่ายอยู่เนี่ยมันขาดทุนอยู่นี่หว่าเราถึงจะได้รู้ว่าจะได้เริ่มแก้ตรงไหน
อา อา ครับ
พอเริ่มแก้ปุ๊บอ่าเราเรียกลูกๆมาคุยเนี่ยเงินเดือนของลูกสามคนเนี่ยฟาดไปครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายธุรกิจ
ครับ
นี่คือตัวเลขไง
ครับ
ลูกเห็นว่าถ้าจ่ายเราสามคนนี้ต่อไปเรื่อยๆมันขาดทุนทุกเดือนนะแต่เหลือเท่านี้จะให้เป็นแบบนี้ต่อไปไหม
ใช่ๆ อืม
เห็นแล้วนี่ว่าถ้าการจ่ายนั้นเป็นอย่างนี้แล้วปัญหาอยู่ที่คุณ
ครับ
นะพ่อถึงเจรจาได้จะเจรจาได้ต้องมีข้อมูลก่อน
ครับ
ซึ่งการทำข้อมูลมันดีกับทุกคนนะตัวคุณพ่อเองก็จะได้รู้ว่าอ้าวเฮ้ยธุรกิจนี้เราทุกวันนี้เรา บริหารงานผิดพลาดบางจุดอยู่ตลอดเราจะได้รู้ด้วย
ใช่ ๆๆ
อ่ะเสร็จปุ๊บได้ข้อมูลปุ๊บเรียกคุย ลูกจ๋าเงินเดือนลูกตอนนี้โอเวอร์นะ มีสองทางคือลูกต้องได้
<chuckles> เงินเดือนลดลง
หาตังค์เข้าบ้านมากขึ้นหรือไม่ลูกก็ต้องเงินเดือนลดลง
อา ครับ
เพราะถ้าลูกเงินเดือนไม่ลดลงแปลว่าพ่อต้องเลิกจ้างคนอื่นนะ
อื้อฮือ ใช่
เอาไงอ่ะ
ๆ ๆ
ถ้าอยากให้เอาตัวเองรอดสามคน
<chuckles> แต่คนอื่นไปหมด
แทนอีกยี่สิบคนได้ เอาไหม
อา
อ่า ก็ ก็ ก็คือการเหมือนกับเราโดน
ใช่
เรากำลังโดนองค์กรเรียก challenge เหมือนกันอ่ะ
ครับ อีกอย่างหนึ่งที่กวางว่าสำคัญเลย ก็คือการ การระบุตำแหน่งให้ชัดอะครับว่า ใครทำงาน ใครไม่ทำงาน
อืมอืม
ใครถือหุ้นอย่างเดียว ไม่ได้เข้ามาช่วยในธุรกิจนะ
อ่า
ใครทำงานแต่ไม่มีหุ้นนะ
อืม
ก็รู้สึกว่าธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่ไม่เคยระบุในส่วนนี้ให้มันชัดอะครับว่า เฮ้ย พี่สะใภ้เข้ามาเนี่ย พี่สะใภ้มาทำงานนะ พี่สะใภ้ไม่ได้มีหุ้นนะ หรืออะไรแบบเนี้ยครับ
อ่า
อา การระบุให้ชัดมัน
เอ๊ะ
มัน มัน มันทำให้เราชัดเจนในเรื่องของ ของรายได้อะครับ
ใช่
ว่า เออ คนเนี้ยควรจะได้แค่เงินเดือน คนนี้ควรจะได้ปันผล คนนี้ได้ทั้งเงินเดือนได้ทั้งเงินปันผล
อืม
หรือว่าคนนี้ไม่มีสิทธิ์ได้อะไรเลย ได้แค่เงินครอบครัวที่ได้จากเงินปันผล ให้มันส่งต่อไปอีกทีหนึ่งให้กับเขาภายในครอบครัวของเขา
อืม
ใช่ไหมครับ ความรู้สึกว่าถ้าเกิดเรา เราระบุให้ชัดว่าใครอยู่ตรงไหนในธุรกิจแล้วอะ มันยังดีต่อเรื่องการทำงานด้วยอะครับ ว่ามันจะชัดในตำแหน่งของตัวเองว่า หน้าที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ยมันคือหน้าที่ไหนมันจะไม่มีการก้าวก่ายระหว่างงานซึ่งกันและกัน
อืมอืม
อย่างเช่น
อืม
เอ่อ คนที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจเลย แต่อยู่ในแค่วงของครอบครัวอย่างเดียวครับ เข้ามายุ่งการทำงาน มาสั่งงานพนักงานเนี่ย เขาก็จะทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าไม่ได้ ใช่ ถูก
ใช่ ๆ
อย่างเงี้ย พี่สะใภ้ไม่ได้ทำงานหมอ เอารถพนักงานไปรับลูกให้หน่อยอย่างเงี้ยเออ
อา
ใช่ไหม
ๆ ๆ ไม่ ไม่ ไม่ได้ครับ <chuckles>
อืมไม่ได้ ไม่ได้ เออ อย่างเงี้ยมันจะมี มัน เพราะคือมันพฤติกรรมของ พฤติกรรมเหล่านี้มันเป็น มันสะสมปัญหาให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันปะทุขึ้นมา
ใช่ ใช่
สิ่งหนึ่ง สิ่งที่หนึ่งที่ที่กวางพูดเงี้ย พี่ลืมพูดไปก็คือ หลักการง่ายๆการให้ผลตอบแทนสมาชิกครอบครัวก็คือคนทำงานถึงได้เงิน
ครับ
คนไม่ทำงานได้แค่หุ้น
อา อันนี้ถูกเลยครับ
แล้วก็หุ้นเพราะว่าให้ในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกครอบครัวถูกไหม คุณก็มีเข้ามาสิทธิ์โหวต
ใช่
แล้วจะกลับไปที่เราคุยช่วงแรก ผลโหวตของคุณอาจจะมีผลต่อการนำไปใช้จริงหรือไม่ ซึ่งขึ้นอยู่กับเสียงส่วนมาก
ครับ เสียงส่วนมาก
เออ อย่างเงี้ยครับ
แล้วเรื่องนี้ครับ กวางว่ารู้สึกว่าต้องยอมรับครับว่าการจัดการที่ไม่ดีของธุรกิจครอบครัวหลายๆธุรกิจครอบครัวที่ผ่านมา มันส่งผลต่อการสานต่อของทายาทด้วยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจครอบครัวเป็นกงสีเนาะที่กวางเห็นบ่อยๆเลยคือแบบคุณพ่อคุณแม่เขารู้สึกไม่เป็นธรรมปุ๊บอะคนทายาทรุ่นสามอะครับที่เป็นหลานนะครับจะไม่อยากกลับมาช่วยธุรกิจครอบครัวเพราะรู้สึกว่าเออเห็นความเห็นความไม่แฟร์ที่ที่พ่อกับแม่โดนใช่ไหมครับ
อืมอืม อ่าอ่า ใช่
เราก็จะแบบแม่ผมไม่กลับผมไปหาทางทางดำเนินชีวิตต่อของตัวเองดีกว่าใช่
อืม ของตัวเองดีกว่าอืมอืม
ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่จัดการตั้งแต่วันนี้มันคือการผลักทายาทออกไปจากธุรกิจครอบครัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืม
จนสุดท้ายแล้วจะไม่เหลือใครเข้ามาสานต่อเลยครับ
แต่ธุรกิจครอบครัวจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องบริหารหรือรันด้วยสมาชิกครอบครัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าในภาพใหญ่จริงๆเราก็ต้องมีมืออาชีพข้างนอกเข้ามาแต่ว่าโครงสร้างหลักของผู้ถือหุ้นก็ต้องมีคนในครอบครัวเหลืออยู่บ้าง
อ๋อใช่ๆครับใช่ๆใช่
เหลืออยู่บ้างแหละ
ครับ
นะครับ เอาหัวนี้น่าจะตอบคำถาม ที่อยากรู้
เคลียร์ครับเคลียร์
อ่า เคลียร์นะครับ ก็อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กงสีGossipPodcast